สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำวาฟเฟิลโกโก้กะทิอบควันเทียนค่ะ และจะแต่งหน้าให้ล้นแบบนี้ค่ะ ก่อนไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ส่วนผสมที่จะทำแป้งวาฟเฟิลค่ะ ใช้กะทิอบควันเทียนตัวนี้ค่ะ เริ่มจากใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่เบอร์หนึ่งค่ะ สี่ฟอง จะตีไข่ไก่กับน้ำตาล จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วเราจะใส่เกลือค่ะ ตามด้วย เอส พี ค่ะ เอส พี ป้ายที่หัวตะกร้อนะคะ แบ่งครึ่งทยอยใส่แป้งค่ะ ผงฟู หัวกะทิค่ะ ทยอยใส่นะคะ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ ตีจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วใส่ส่วนที่เหลือค่ะ แป้งที่เหลือ หัวกะทิที่เหลือ แล้วน้ำเปล่าค่ะ ใช้สปีดสูงในการตีค่ะ ตีไปจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดีค่ะ ประมาณเจ็ดนาทีค่ะ แล้วใส่น้ำมันรำข้าวค่ะ ครบเวลาเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะตัดอีกหนึ่งนาทีให้เป็นสปีดต่ำค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งค่ะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างรอแป้ง เรามาตีวิปปิ้งครีมก่อนค่ะ ใช้ครีมแช่เย็นนะคะ แล้วก็หัวกะทิค่ะ ตีไปจนกว่าจะตั้งยอดอ่อนค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ หัวตะกร้อ อ่างผสมต้องเย็นจัดนะคะ ได้แบบนี้แล้วพักเอาไว้ค่ะ พอแป้งได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะวอร์มเตาค่ะ วอร์มเตาไว้ที่ หนึ่งครึ่งค่ะวันนี้ ใช้น้ำมันทาเตาค่ะ ขนมจะได้ไม่ติดเตาค่ะ หยอดแป้งลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ปุ่มเขียวขึ้นแล้วค่ะ แสดงว่าแป้งสุกแล้วค่ะ หอมกะทิมากค่ะ หนึ่งสูตรจะหยอดแป้งได้ประมาณ เก้าถึงสิบ แผ่นค่ะ แล้วแต่น้ำหนักที่เราตักค่ะ พอได้แผ่นแป้งครบแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าค่ะ แต่งหน้าให้เป็นวาฟเฟิลหน้าล้นค่ะ วันนี้ วันนี้จะทำเป็นแบบวาฟเฟิลแซนด์วิชด้วยค่ะ ทาน้ำแซนด์วิชโบราณค่ะ แล้วใส่ไส้ฝอยทองค่ะวันนี้แป้งสูตรนี้จะหอมควันเทียนมากค่ะ เบานุ่มค่ะ ตอนอบเสร็จใหม่ๆจะกรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ พอทิ้งไว้สักพักจะนุ่มค่ะค่ะ วาฟเฟิลโกโก้สูตรนี้หอม มะพร้าว อบควันเทียนมากค่ะ แล้วก็อร่อยค่ะ นุ่ม สามารถทำกินทำขาย แล้ววันนี้แต่งหน้าล้น เป็นแนวทางให้เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ทำเป็นแซนด์วิช วาฟเฟิลเป็นแนวทางค่ะ แบบนี้ก็น่ารักดี น่ากินดีค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ